สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนักษัตรปีมะแม ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 เรามาดูกันนะคะว่าชาวมะแมจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้ค่ะนะคะ มีดาวย้าย 5 ดวง แล้วก็ดาวดวงสำคัญก็คือดาวประจำปีเกิดของคุณคือดาวอาทิตย์ด้วยนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยจะได้ตำแหน่งมหาจักรตั้งแต่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้บุกเบิกสิ่งใหม่ๆรวมไปจนถึงใครที่ทำงานนะคะ ใครที่ทำงานองค์กรอาจจะมีโอกาสในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน มีการปรับโยกปรับย้ายนะคะ หรือโอกาสอะไรใหม่ๆ ความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆ อาทิตย์มหาจักรคือชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จด้วยนะคะ ของคุณเอง ทีนี้เรามาดูกันนะ ว่าชาวมะแมในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงของเดือนนี้จะมีดาวใหญ่ดวงหนึ่งที่เดินถอยหลังก็คือเนี่ยเขาเรียกว่าพักองศาค่ะ เพราะดาวดวงใหญ่นั้นน่ะ นะคะกว่าเขาจะขยับทีเนี่ย มันช้าอยู่แล้วก็คือดาวเสาร์นะคะ จะเดินพักองศาตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมแล้วเขาก็จะถอยหลังจริงๆก็คือในเดือนหน้า เสาร์พักองศาบางทีปัญหาเก่าๆอะไรเก่าๆก็ควรระวังมันจะย้อนกลับมานะคะ ให้คุณได้สะสางให้คุณได้แก้ไขด้วย ทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวมะแม จะเป็นยังไงบ้าง นะคะ ตัวตนของคุณค่ะ โอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณบุกเบิก สิ่งที่คุณตั้งใจทำอะไรมา มันจะกลายเป็นโอกาสความสมหวังความสมปรารถนาความสำเร็จ ถึงเวลาเฉลิมฉลองได้ไหมได้นะ ถึงเวลาที่เป้าหมายของคุณนั้นน่ะนะคะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณเช่นกันของชาวมะแม่ การติดต่อการเจรจานะคะ การนัดแนะอะไรต่างๆ การไปยื่นเสนอโครงการอะไรต่างๆนานา ก็น่าจะส่งผลดี รวมไปจนถึงใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการติดต่อการค้าการขายทุกประเภทนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะในเรื่องของการเงินมีทั้งรายได้ที่เข้ามานะคะ ความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆ ความรับผิดชอบใหญ่ๆได้ไม่ได้ แต่การเงินก็จะมีค่าใช้จ่ายไปกับเครือญาติคนใกล้ตัวคนในครอบครัว ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่เป็นเสาหลักก็คือค่าใช้จ่าย นะคะ ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวอารมณ์ประมาณนั้น นะคะ ชาวมะแมใครที่อยากจะยื่นสินเชื่อบ้านมีโอกาสได้ยื่นสินเชื่อบ้านนะคะ เท่าที่เห็นด้วย หรือคุณอยากจะเร่งปิดหนี้ล่ะ ก็จะมีโอกาสเร่งปิดหนี้ นะคะ ส่วนในเรื่องของบ้านค่ะ ในเรื่องของบ้านช่วงนี้ก็อาจจะหมายถึงว่า อาจจะมีในเรื่องของ เครือญาตินะคะ เครือญาติความก้าวไก่ของเครือญาตินู่นนี่นั่นจุกจิกยุมหยิมก็ได้ นะคะ ตรงนั้นด้วย ส่วนในเรื่องของบริวาร ช่วงนี้กับบริวารลูกหลาน ไม่ค่อย คุยกันแล้วไม่ค่อยลงรอยไหม อันนั้นก็มีส่วนนะ คะ หรือเหนื่อยกับลูกหลานบริวารได้ทั้งนั้น นะคะส่วนในเรื่องของงานจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นใครคาดหวังอะไรอยู่ก็จะมีโอกาสมีข่าวดีด้วยโดยเฉพาะใครที่ทำงานในองค์กรก็อาจจะหมายถึงมีข่าวดีกับผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลังหรือคุณอาจจะต้องได้ทำอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะใครที่ทำสื่อทำโซเชียลอันนั้นโดดเด่นใครที่อยากจะเปิดธุรกิจร้านค้าร้านอะไรของคุณก็ว่ากันไปนะคะร้านค้าร้านขายร้านคาเฟ่ร้านเครื่องดื่มแบบนั้นก็ได้ของชาวมะแม่นะคะส่วนมะแม่ ภายในองค์กรนะคะใครที่คาดหวัง การเข้าหาผู้ใหญ่นะคะมันคือเรื่องดีของคุณนะถ้าคุณได้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้ไปตกลงได้ไปพูดคุยกันหรือคุยกันนอกรอบอะไรก็ว่ากันไปนั่นก็น่าจะเป็นเรื่องจังหวะนะคะจังเป็นจังหวะของคุณด้วย ส่วนใครที่แบบว่า เป็นพ่อค้าแม่ขาย ช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะพ่อค้าแม่ขายเนี่ยนะคะกว่าจะ เหนื่อยหน่อยค่ะนะคะกว่าจะเจรจาการขายการค้าการขายหรืออาจจะบุกเบิกอะไรใหม่ๆหรืออยากจะทำอะไรใหม่ๆหรืออยากจะเอาสินค้าใหม่ๆเข้ามาขายได้ไหมได้ด้วยตรงนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันหรือจะเปลี่ยนที่ทำกินหลายอยากจะได้ที่ทำกินใหม่หรืออยากจะปรับปรุงที่ทำกินอันนี้ก็น่าจะมีโอกาสถ้าคุณอยากจะตัดสินใจฉันอยากจะมีลูกน้องใหม่อยากจะได้ที่ทำกินใหม่อะไรแบบนั้นส่วนสำหรับคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวช่วงนี้ก็น่าจะส่งเสริมกันและกันคู่ก็ส่งเสริมคุณได้หรือจะมีโชคอะไรกับคู่ก็ได้ นะคะคู่รักครอบครัวหรือช่วงนี้แฟนของคุณนะคะไม่ค่อยมีเวลาหรือเปล่าหรือแฟนของคุณฝักใฝ่ในเรื่องของ ศิลป์ ไปฝักแฟนของคุณก็ได้ค่ะช่วงนี้คุณหรือแฟนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการไป อยากจะไปกราบไหว้มูเตลูขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ แล้วก็หรือช่วงนี้ แฟนของคุณอาจจะอยากจะทำเสริมความงามอะไรก็ว่ากันถ้าคุณมีแฟนเป็นผู้หญิง นะคะทีนี้ค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังรักที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรือตัวเองแหละปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรือตัวเองอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะปัญหาความรักมันก็ทำให้เกิดความทุกข์ใจเกิดสับสนเกิดความคิดมากคิดเยอะ นะคะส่วนสำหรับคนโสดมีโอกาสเสน่ห์แรงเนื้อหอม ช่วงนี้เสน่ห์แรงเนื้อหอมด้วยเนื้อหอมกับคนที่มีทั้งเจ้าของไม่เจ้าของ นะคะ เพศเดียวกันก็มีโอกาสด้วยนะเพศเดียวกันเนี่ย นะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าชาวมะแมแต่ละเรื่องเลยของคุณจะเป็นยังไงบ้างงานเงินความรักงานเงินโชคลาภความรักสุขภาพ ช่วงนี้ เหมือนกับว่าชาวมะแมอยากจะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองอย่างนั้นแน่ เดี๋ยวมาดูว่าคืออะไร นะคะ มาดูในเรื่องของงานค่ะ งานเป็นยังไงบ้าง ใครคาดหวังงานทางไกลอยู่งานต่างประเทศหรือคาดหวัง ธุรกิจของคุณน่ะ คู่ค้าคู่ธุรกิจที่ต้องติดต่อกลับมาอย่างเงี้ยมีโอกาสมีข่าวดีนะคะใครที่รอคอยนะคะใครที่รอคอยจากคู่ค้าคู่ธุรกิจใครที่รอคอยใครที่ต้องวิ่งเต้นใครที่ต้องรอคอยงานจากคุยนอกรอบคุยนอกรอบคือเส้นสายก็จะมีหวังด้วยรวมไปจนถึงคนที่ต้องวิ่งเต้นปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายช่วงนี้ต้องคุยนอกรอบนะคะหรือคุณอาจจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมอยู่เบื้องหลังได้ทั้งนั้นใครอยากจะปรับปรุงที่ทำกินมีโอกาสได้ปรับปรุงที่ทำกินรวมไปจนถึงอยากจะขยับขยายที่ทำกิน นะคะ หรืออยากจะกำลังทำที่ทำกินใหม่ๆของคุณเองล่ะ อันนั้นคืออีกหนึ่งเรื่องกำลังอยากจะทำที่ทำกินของตัวเอง ทำใหม่ๆอะไรใหม่ๆขยายใหม่ๆลูกน้องบริวาร สร้างความหงุดหงิดไหม อยากจะได้ลูกน้องบริวารใหม่ไหม ใครที่มีลูกน้องบริวาร ส่วนพ่อค้าแม่ขายเนี่ย หรืออาชีพอิสระเนี่ยบางอาชีพคุณอาจจะกำลังอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ นะคะตรงนั้นด้วยการเรียนรู้หรือคุณกำลังหาข้อมูลเพื่อเริ่มต้น จังหวะการเรียนรู้ใหม่ๆโอกาสใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น นะคะหรือใช้ความรู้อยากจะมาทำอะไรใหม่ๆของคุณมันคือโชคฮะเพราะดาวประจำปีนักษัตริย์ของคุณเป็นดาวอาทิตย์ด้วยกลางเดือนนี้นะกลางเดือนนี้ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในตำแหน่งราชาโชคอยู่นะคะคุณก็อาจจะมีโชคงานทางเลือกใหม่ๆอะไรอย่างนั้นและก็รวมไปจนถึงกลางเดือนนี้การบุกเบิกอะไรใหม่ๆความสำเร็จอะไรใหม่ๆนะคะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะตรงนี้เป็นโชคงานให้กับคุณนะชาวมะแม พ่อค้าแม่ขายเจรจาพาทีอะไรรอข้อตกลงอะไรใดๆต่างๆธุรกิจรอข้อตกลงอะไรต่างๆจะมีโอกาสใครที่ต้องไปวิ่งเต้นไปเสนอไปตกลงไปต่อรองอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสที่ดีมากๆนะคะในช่วงจังหวะ1เดือนนี้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินบ้างมะแม เป็นยังไงบ้าง ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนการเงินด้วย ได้เป็นเกษตร ตั้งแต่2กรกฎาคมแล้วก็ปลายเดือนนี้27กรกฎาคมก็จะย้ายราศีด้วยก็ยิ่งส่งผลดีใหญ่เลยนะคะ ยิ่งส่งผลดีค่ะ การเงินระวังมีคนมายืมเงิน หรือจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายการเงิน ค่าใช้จ่ายทำการเงินเป็นเรื่องของอะไรเอ่ยเรื่องของที่ทำกิน หรืออยากจะปรับปรุงหรืออยากจะต่อเติมบ้าน หรืออยากจะซื้อที่ไกลๆหรืออยากจะขายที่ไกลๆได้นะคะใครอยากจะขายที่ทางการเงินมีค่าใช้จ่ายการเดินทาง หรืออยากจะเดินทางหรืออยากจะเที่ยว หรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้ต้องแบบว่ารวบรวมเงินเพราะคุณจะต้องมีเกณฑ์การแบบว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณต้องใช้ คุณอาจจะต้องมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินในช่วงของวันหยุดหลายๆวันอะไรอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะของคุณเองก็หมายถึงการรวบรวมเงินโดยเฉพาะอาชีพอิสระ หรือคุณอาจจะต้องมีความคิดก็ได้ค่ะความคิดเอ้ยฉันจะต้องใช้วันหยุดฉันจะไปเที่ยวฉันจะไปนู่นฉันจะไปนี่ฉันก็ต้องเร่งปั๊มเงินแล้วอะไรอย่างนั้นได้ด้วยนะคะการเงินของชาวมะแมบางท่านก็อาจจะมีโอกาสมีข่าวดีในเรื่องของการเงินการทองมาจากการวิ่งเต้นการติดต่อการตกลงการเสนอโครงการเสนอโปรเจกต์ก็มีข่าวดีในเรื่องการเงินการเงินในเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของการรวบรวมเงินได้เข้ามาแต่การเงินเดือนนี้ก็เหนื่อยเพราะมีรายจ่ายออก และมีรายจ่ายออกกับคนใกล้ตัวนู่นนี่นั่น นะคะรายจ่ายยืดยานพาหนะได้นะคะบางท่านก็อยู่ดีต้องมีเหตุซ่อมรถ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการทำบ้านใหม่ นะคะ หรือถ้าไม่ใช่ธุรกิจไปเกี่ยวข้องอสังหาอันนั้นไม่เกี่ยวถ้าธุรกิจอสังหาคุณอาจจะมีการอยากจะปรับปรุงปรับรีโนเวท เพื่อตรงนั้นเป็นแหล่งรายได้ของคุณนั่นคืออีกหนึ่งเรื่อง นะคะบางท่านจะทำบ้านปรับปรุงบ้านปล่อยบ้านให้เช่า บ้านอาจจะอยู่ไกลนะคะไปเดินทางไปดูแลไม่ไหวอันนั้นได้ด้วยแล้วก็ชาวมะแม ช่วงนี้ก็อาจจะมีความค่าใช้จ่ายในเรื่องของนอกเหนือจากยวดยานพาหนะก็อาจจะเป็นในเรื่องของบริวารเครือญาติและบริวารได้ทั้งนั้น นะคะ ใครทำอาชีพอิสระอาชีพการเดินทางที่ต้องวิ่งเต้นที่ต้องติดต่อเจรจานัดหมายลูกค้าเจรจาตกลงลูกค้าเงินเข้ากระเป๋านะคะในช่วงจังหวะนี้ นะคะใครจะขายบ้านมีโอกาสได้ขายบ้านขายที่ขายทางถ้าคุณไม่ได้เอาบ้านเอาที่เอาทาง นะคะตรงนั้นด้วยถ้าคุณจะต้องขาย โอเค หรือมีเหตุ ตัดสินใจในเรื่องค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวารใกล้ตัว ของชาวมะแมและชาวมะแมช่วงนี้คุณกำลังจะมีโอกาสมากๆเลยหรือในช่วงนี้ของคุณหรือก่อนหน้านี้ของคุณมาสักพักแล้วก็ได้ นะคะถึงแม้ว่าคุณเหมือนกับว่า ช่องทางรายได้ช่องทางหนึ่งมัน drop ๆแต่คุณก็ยังมีโอกาสช่องทางรายได้อีกหนึ่งช่องทางรวมไปจนถึงคุณกำลังจะตัดสินใจก็ได้พยายามมีลู่ทางช่องทางรายได้อีกหนึ่งลู่ทางในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะคะของคุณเอง งาน2คู่ขนานงาน2ช่องทาง3ช่องทางได้ทั้งนั้น ก็คือแหล่งเงินของคุณที่คุณกำลังจะมีโอกาสได้ โชคค่ะ มาแมเงินมาจากทางตรงหนึ่งส่วน เงินมาจากการลงทุนเก็งกำไรทรัพย์สินสินทรัพย์อีกหนึ่งส่วน ที่คุณลงไประยะยาวมาก็ได้นะ แล้วก็โชคของคุณช่วงนี้อาจจะ sense common sense ด้วยถ้าโชคฟลุกโชคเสี่ยงจะมีโอกาสมีโชคฟลุกโชคเสี่ยงแต่โชคตรงนี้หลายๆท่านกำลังจะมีโอกาสโชคมาจากส่งเสริมอุปถัมภ์จะมีใครสักคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาส่งเสริมหรือคุณรอคอยคนคนนั้นส่งเสริมอุปถัมภ์คุณจะมีโอกาสได้ส่งเสริมอุปถัมภ์โดยเฉพาะใครที่ต้องวิ่งเต้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายในเรื่องของงาน นะคะตรงนั้นด้วยนะ มีค่ะแล้วก็ใครที่ทำงานสื่องานโซเชียลงานที่ต้องใช้ความคิดงานเบื้องหลังต่างๆนะคะงานเบื้องหลังได้งานความรู้ความสามารถได้ทั้งนั้นนะคะจะเป็นโอกาสที่ดีของคุณในช่วงนี้ก็คือความสำเร็จ บางท่านรอคอยการปรับโยกปรับย้ายปรับตำแหน่งก็จะมีโอกาส ด้วยเช่นกัน นะคะการปรับโยกปรับย้ายภายในองค์กรได้ทั้งนั้นน่ะถ้าไม่ใช่นอกองค์กรหรือคุณกำลังตัดสินใจก็ได้จะกลับไปทำงานผู้ใหญ่เก่าๆที่เคยรู้จักอาจติดต่อมาหาคุณเพื่อนเก่าๆติดต่อมาหาคุณว่าจะทำอะไรร่วมกันอย่างเงี้ยหรือได้ไปทำงานร่วมกันหรือใครที่ว่างงานรอคอยข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆก็จะมีโอกาสได้ข่าวดีด้วยเช่นกัน นะคะของชาวมะแม่ใครคาดหวังเงินเก่าเงินให้ยืม มีใครมาให้เงินคุณไม่รู้เงินเก่าๆอ่ะ หรือคุณคาดหวังเงินเก่าๆอะไรก็ได้นะคะตรงนี้คุณจะมีโชคตรงนั้นด้วย โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ สุขภาพ มะแม่สุขภาพเป็นยังไงบ้าง ไม่น่าจะเป็นอะไรนะสุขภาพจริงๆแล้วดาวประจำตัวคุณจะได้ดาวประจำปีเกิดของคุณจะได้ตำแหน่งมหาจักร ไม่น่าจะมีปัญหาสุขภาพ มีอะไร อารมณ์ร้อนความเครียด อารมณ์คิดมากอารมณ์อ่อนไหว ได้ถ้าเป็นแบบนั้น คิดมากคิดเยอะ นะคะ ไมเกรน อาทิตย์ไมเกรนได้ โรคปวดหัวได้ เล็กๆน้อยๆโรคประจำตัวเขาเรียกโรคประจำตัว นะคะ แล้วก็ มาแม่ก็จะมองว่าช่วงนี้คุณอยากจะกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง ด้วยเช่นกันเป็นการกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายเราปล่อยปละละเลยสุขภาพร่างกายเรามัวแต่ทำงานเราก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง นะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ถ้าเป็นตัวตนของคุณนะ แต่ ระวังคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวมีในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ไปตรวจเช็คใครที่รู้ว่าคนใกล้ตัวมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกเลยว่าเขาต้องไปรีบตรวจเช็ค โอเคนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการเงินของคุณอยู่ในช่วงจังหวะขาขึ้นเครียดอยากจะขายบ้านเหรอเครียดอยากจะขายที่เหรอ มีโอกาสได้ขายอะถ้าใครอยากขายที่ ขายที่ขายทาง หรือทำที่ทำทางล่ะ ปลูกบ้านมีปัญหาอย่างเงี้ยซ่อมบ้านมีปัญหาอย่างเงี้ยปัญหากับใครปัญหากับวิศวะ ปัญหากับผู้รับเหมา ความรักคู่รักครอบครัว ค่าใช้จ่ายจะไปกลับไปในบ้านเลยตอนนี้รั่วไหลกลับบ้านคนในบ้าน นะคะคู่รักครอบครัว ใครอยากจะปิดหนี้บ้านมีโอกาสได้ปิดใครรอคอยขายบ้านได้ขาย นะคะใครอยากจะขายเนี่ย หรืออาจจะหมายถึงอะไรการทำบ้านเพื่อเป็นแหล่ง เงินของคุณเพราะบางท่านทำบ้านปล่อยบ้านให้เช่าก็มี นะคะตรงนั้นอ่ะใครรอคอยงานใหม่ๆจะมีข่าวดีงานใหม่ๆ เกิดขึ้นใครที่ตกงานว่างงานด้วยนะ หรือการได้งานใหม่อาจจะเป็นงานทางเลือกของคุณเองงานทางเลือกอารมณ์ประมาณว่าเอ๊ะฉันรอมาตั้งนานฉันไม่ได้แต่ฉันยังได้งานอีกหนึ่งงานเข้ามาอย่างนั้นก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยแล้วใครจะตัดสินใจออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานได้ออกงานค่ะชาวมะแม บางท่านก็จะมีปัญหากับคู่หุ้นส่วนหรือเปล่าเนี่ย มะแม่อยากจะเดินทางเที่ยวก็มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์ด้วยในเดือนกรกฎาคมนี้หลายๆคู่ก็จะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะตจวตปทได้หมดจะมีเกณฑ์การเดินทางค่ะชีพจรลงเท้าคู่รักครอบครัว นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยเงินเข้ามาอยู่แล้วค่ะมีโชคทางการเงินอยู่แล้วเงินทางไกลเงินในอากาศแต่รายจ่ายรอบด้าน นะคะรายจ่ายกับวงศาคณาญาติด้วยรายจ่ายญาติพี่น้องได้รายจ่ายบริวารได้ทั้งนั้นเป็นเรื่องของรายจ่าย นะคะใครรอคอยเงินเก่าๆ หรือใครรอคอยเงิน ทวงถามค่ะ เงินตรงนี้อาจจะเป็นเงินที่คุณต้องได้กับลูกค้าของคุณเองก็ยังได้ก็ต้องทวงถามเพราะบางท่านรอแล้วเลื่อนนะคะตรงนั้นด้วย สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก เบื่อหน่ายเบื่อเซ็งต่อกันนะ เบื่อหน่ายเบื่อเซ็งกับปัญหาความรักและบางท่านบางคู่เบื่อหน่ายเบื่อเซ็งกับปัญหาความรักที่มันมีเรื่องของจุกจิกหยุมหยิมจุกจิกในเรื่องอะไรการเงินการทองด้วยรวมไปจนถึงบางท่านมีปัญหาไม่เข้าใจกันผิดใจกันก็มีรวมไปจนถึงบางคู่ ตัวเองก็ได้ค่ะตัวเองอาจจะเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งกับปัญหาความรักหรือเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งกับที่ว่า ต้องมานั่งคอยระวังระแวงต่อกัน และบางทีอาจจะหมายถึงไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยไม่หรือตรงนี้อาจจะเป็นคุณเป็นผู้กระทำคุณอาจจะอยากจะมีทางเลือกใหม่ หรือถ้าไม่ใช่คุณก็คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีทางเลือกอยากจะอิสระ อยากจะอิสระอึดอัดกับความรักมันหมดใจ อารมณ์ประมาณนั้นคนหมดไฟคนหมดใจอ่ะ แต่ถ้าใครอยู่ในความปัญหาของความรักที่ตัวเองไม่ชัดเจนแล้วเขามีเจ้าของ ความรักของคุณถ้าคุณหวัง มันจะกลายเป็นทุกข์กับคุณนะคะถ้าคุณหวังอ่ะ บางท่านมีในเรื่องของการทะเลาะกันอยู่นะคะช่วงนี้ ระวังทะเลาะระวังผิดใจกันแต่บางคู่อ่ะผิดใจเพราะคนอื่นนะคะ หรือเข้ากันไม่ได้ก็ได้ปัญหาเข้ากันไม่ได้กับญาติเขาเขาเข้ากันไม่ได้กับญาติเราได้หมดทั้งนั้น แล้วก็บางคู่ตอนนี้มีในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวพันด้วยความรักเป็นผลประโยชน์ คารากาซังค่ะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการทางเลือกใหม่ นะคะหรือคุณรู้สึกว่าปัญหาความรักคาราคาซังต่างคนต่างห่างก่อนไหม แล้วถ้ามันใช่กันจริงๆค่อยหันมาคุยกันไหม อะไรอย่างนั้นน่ะต่างคนต่างห่างจริงๆค่ะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเบื่อหน่ายต่างคนต่างห่างไป อารมณ์ประมาณนั้นหรือตัวตอนนี้ตัวตนของคุณต้องการห่างเพื่ออิสระของคุณเอง ถ้าไม่ใช่คุณก็คือเขามีแค่กันสองคน ชาวโสดมาดูกันนะชาวโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักชาวโสดช่วงนี้ โอ้โห น่าจะมีอะไรดีๆนะ ระวังหลายๆคนเข้ามานะคะช่วงนี้ บางท่านช่วงนี้ก็รู้สึกว่า มีในเรื่องของความสัมพันธ์ในเชิงลักษณะที่แบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะเป็นมิตรภาพค่อยๆส่งเสริมกันไปค่อยๆคุยถ้าใครยังไม่มีเดี๋ยวจะมีโอกาสได้มีแต่การมีตรงนี้อาจจะหมายถึงการมีที่คุณยังไม่ได้คาดหวังหรือการมีแบบลักษณะว่าก็ลองคุยสนุกสนุกสนานกันไปรวมไปจนถึงคุยแบบโลกออนไลน์ได้นะคะโลกออนไลน์ก็ได้ ส่วนใครที่เพิ่งจบกับปัญหาความรักมาก็หมายถึงชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆผู้คนใหม่ๆสังคมใหม่ๆความรักใหม่ๆในวันข้างหน้าก็จะต้องเข้ามาส่งเสริมรวมไปจนถึงใครที่รอรักอยากจะได้รักรักทางไกลก็จะมีโอกาสนะคะรักทางไกลได้ใครที่คาดหวัง แล้วก็บางท่านกำลังจะเปิดใจกับทางเลือกใหม่ก็อยู่ดีๆอาจจะมีในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกว่า เอ๊ะคนเก่าอยากจะพยายามติดต่อสื่อสารกับคุณไหม อันนั้นด้วยแต่ถ้าไม่ใช่ ก็อาจจะหมายถึงอะไรการสิ้นสุดการปลดล็อกการปลดพันธนาการกันการไม่อยากจะไปนึกถึงเรื่องราวในอดีตทั้งที่ก่อนหน้านี้อยู่ดีๆอยู่ดีๆโอ้โหเรื่องราวในอดีตลืมไม่ลงเลยตัดเยื่อใยไม่ลงช่วงนี้ก็อาจจะหมายถึงการปลดล็อกอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปปลดล็อกอยากจะไปทิ้งเรื่องราวในอดีตได้นะคะของชาวมะแมกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับคุณเช่นกันค่ะ คนที่อยากจะปลดล็อกตัวเองนะ รวมไปจนถึงบางท่านก็อาจจะหมายถึง นะอาจจะมีคนเก่าๆเข้ามาติดต่อคุณก็ได้นะ ถ้ามองในมุมอีกหนึ่งมุมมองอ่ะเขาอยากจะมาติดต่อกับคุณไหมอยากจะง้อคุณไหมหรือคุณจะไปง้อเขาไหม ลองดูก็ได้อะไรอย่างนั้นอ่ะอารมณ์ประมาณว่าเอ้ยฉันอยากจะลองง้ออะไรอย่างเงี้ย มีรักเข้ามาค่ะ แต่ก็เชื่อว่าเป็นความรักที่แบบว่าบางทีคุณก็ระวังระแวงตัวระวังระแวงคนที่เข้ามาด้วย ว่าเอ๊ะเป็นความรักที่ต้องส่งเสริมกันหรือเปล่าเป็นรักที่แบบว่ามีอะไรเคลือบแคลงหรือเปล่าแบบนั้น นะคะ หรือบางท่านน่ะ จะมองว่า มีเข้ามาก็จริงอ่ะแต่ก็ยังอยากจะคาดหวังว่าเอ๊ะอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เหมาะสมกับเราก็ได้ที่คู่ควรกับเราก็ได้ อันนั้นด้วย นะคะอันนั้นด้วยแต่บางท่านก็ควรระวังดูดีๆไว้ก่อน ว่ารักตรงนั้นที่เข้ามาเนี่ยมีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่า ด้วยเช่นกัน ส่วนบางท่านรอตัวเองปลดล็อก นะรอตัวเองปลดล็อก เรื่องราวในอดีต นะรอปลดล็อกเรื่องราวในอดีตด้วย แล้วก็บางเคสก็อาจจะมีเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เข้ามาด้วยนะ เท่าที่เห็นนะคะ ชาวโสด ถ้าถามว่าความรักตรงนี้ณปัจจุบันนี้1เดือนนี้มีโอกาสไปต่อมีโอกาสไปต่อมีโอกาสสมหวังไหมมันก็ยังไม่ใช่จังหวะ แต่หมายถึงว่ามันไม่ใช่จังหวะความชัดเจนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปหรือคุณอาจจะคุยแบบว่า ฉันก็ไม่ได้ว่าต้องมานั่งคิดว่าคนคนนี้จะต้องชัดเจนกันอะไรอย่างนั้นน่ะ มาดูบทสรุปค่ะ งานคุณกำลังจะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงสู่โอกาสอะไรใหม่ๆใครรอคอยข่าวดีก็จะได้ข่าวดี นะคะความสำเร็จความรุ่งโรจน์ได้ไหมได้โอกาสในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศได้เช่นกันรวมไปจนถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะในเรื่องของงานของคุณใครคาดหวังอยากจะบุกเบิกอยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะมีโอกาสที่ดีมากๆเช่นกันหรือช่วงนี้ใจไฟในตัวเองนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องลุยละฉันต้องเริ่มละฉันต้องทำละอันนั้นก็เกิดโอกาสที่ดีได้นะคะการเงิน เจรจาพาทีก็ได้เงินเข้ามาแหละแต่เงินก็ต้องมีรั่วไหลในช่วงจังหวะนี้นะการเงินรู้สึกมีรั่วไหล นะคะ อารมณ์ประมาณว่ามีเข้ามาก็เก็บไม่อยู่อะ แต่อารมณ์ประมาณแบบนี้อาจจะหมายถึงคุณกำลังจะมีโอกาสการเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนนะคะเข้ามาหมุนเวียนด้วย ใครที่อยากจะได้งานทางไกลก็มีโอกาสได้งานทางไกลนะ คะชาวโสดค่ะมีคนคุยก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังอยากจะรักอิสระอยู่ ยังไม่อยากจะยึดติดกับใคร นะคะชาวโสดในช่วงจังหวะเดือนนี้ หรือบางท่านอยากจะได้รักทางไกลก็จะมีโอกาสได้รักทางไกลด้วยนะคะนี่คือเรื่องราวของชาวมะแม่1เดือนเต็มกรกฎาคมก็หยุดทำไปนานเลยคลิปรายเดือนก็ต้องขออภัยมากๆนะคะได้กลับมาทำแล้วก็ขอขอบคุณ FC ที่ยังติดตามรับฟังรับชม FC ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วยของชาวมะแม่มะแม่ในเดือนนี้อยากจะเริ่มอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรโอกาสมันมานะคะในเดือนนี้ดาวประจำปีเกิดของคุณด้วย17กรกฎาคมจะได้ตำแหน่งมหาจักร นะคะมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ นะคะแต่เหนื่อยไหมเหนื่อย แลกมาด้วยความรับผิดชอบอะไรใหญ่ๆเช่นกันก็น่าจะประมาณนี้ค่ะไว้ไปติดตามในคลิปอื่นๆกันต่อไปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ